สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมผมกับผมเมียป้อมฟิชชิ่งครับโอ้ยตกตกผมกับสภาพนี่ ไปเข้าไม้ครับ เดี๋ยวขั้นที่ลองเอาไปใส่ไม้ครับนี่ สายกันยังหลายเนี่ยอยู่ครับผมตัดออกบ่ได้ปานใด ใส่หลายๆตีคู่ครับนี่เดี๋ยวมาลองไม้นี่ครับ ไม่ได้เขามาดนนะครับ แต่ที่การบกการครับปกติได้แต่กบ ไม้สิหาขาเบิ่งกันหาจะดูอยู่ครับ ช่วงเด็กๆ ครับเดี๋ยวเดินทางเขาไม้กันก่อนครับผมเดี๋ยวคุ้มมาออกไม้ครับนี่บ่ายสองครับตอนนี้
อ้าเจ็บเจ็บ
มาจากมากครับคุ้มมาอยู่ครับก็ได้ต้องพามาครับนี่
เล่นเกมกูอะ
นี่ครับ ไปเขาไม้กันครับผม หาทางเขากับบุพอครับ เลยมาโดน ทางไหนเป็นทางไหน
ลงมาเลยค่ะ
โอ้ มีคนมาเขาเรื่องแนวนี้ หกเขาเดี๋ยวโอ้หกเขาเดี๋ยว
ได้
หกเขาเดี๋ยว โอ้ตำเบ็ดกัน โอ้หกแห้ง
ห่างเพื่อขึ้นไว้
น้ำขึ้นดิ โอ้ บัวก็ขึ้นพร้อม นี่ห้ามองยืนครับที่จะยืนไหนบ่ได้ ตีบ่หอดพุ่นเลือก
<laughs>
ไม่สายยาวตีไปหรอก
มันก็สิดีหอนไฟระบาด
อยากจะสิกินบ่กินไปไปได้กินอยู่
ถึงเบ้ามันสิตีหอนบ่
ต้องไปยืนตีฟังข้างนั้นนอน
กันนั่นดาว
มันไก่ออกไม่พูดพุ่น ให้หก
ยุ่งก็หลายได้บาทนี่ บูเข้ามาก็ขั้นก็ขั้น
จมหน้าจะมาสิเบ็ดตัว ให้ไปจากหมามาเองแหม่ ไม่เอาตุ่มซะเลยให้เอาซะใหม่ไม้นี่
อืมผ่าเหอะไปนำบาย
โอ้เสียงกูสั่งเสียงแหงว่ะ
ขั้น ลูกกัด
คูณแอร์เธอด้วยครับ
ไม่ได้กินก็ได้หรอก ไอ้กี่บักกินอะไรล่ะ
มันออกจากสันบ่ออกไป
โอ้ยมันขั้นแท้เด้
จมหน้า นอนยังเห็นกับบ่นอนเอาไหมเอาไหมเอาไหม
โมเมนต์ไม้จังสิ
เอามาสร้างแล้วจังมามานี่เนาะ อู้ใหญ่ไปตัวนี้
ป้าแม่งยังอ่ะ
คอนี่เดียว
โอ้เจ็บคัน
โอ้หกแหงเว้ย ต้องออกไปตีฟังบนดอนปะ คือตีได้เดี๋ยวดอน
พุ่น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 เรียมพุ่น
นี่ยัง
แล้วค่อยมา
เออไปเรียมไปเรียมไอ้เรียมนี่เอง โอ้ยตีบ่ตรง ลูกคอครับเห็นลูกคอยางมา สิกินบ่กินดอก กินบ่เนาะ เดี๋ยวละทำไมนี่บ่กินนี่ เรียบร้อย สองใหม่ ถึงมา อย่าได้กลัว อย่าได้กลัว ใส่งามเลยดอน ยกชิวๆใส่งามครับแต่หัวโป ใส่นี่ งามเลย ครับ ใส่ สวยอยู่นะ เข้าปากปลาขีกเลยครับ เดี๋ยวผมปลดก่อน อืม นี่ครับนี่ ปล่อยนะครับ กาบอดอน ปลาโมเมดิตบัวสูเลย ไป ไปไปแล้วไปแล้ว ต้องยำมังยีดอนท้ามี มีเมียมีพอมัน สองใหม่เอาเลยครับดูเหลือง จะเห็นตอนกลับบ่เห็นจะลงน้ำที่ลูกพี่ ปลาจอนมันครับท้ามีปลาจอนกัดยุ่งร้ายยังครับ นี่พาดอนลานี้อันตราย ยุ่งร้าย ยุ่งร้ายจัดเลย ยุ่งร้ายแห่ง แต่ปลาน้องมันหนาที่มีตัวใหญ่เยอะนะแต่มันคือ ซ้ำกันเลยว่ะ กัด <laughs> คือกันนะดอน ยุงลายจัด ขืนปลาเนี่ย ยุงลายแห่ง อยู่ในป่านี่เด้อ น่าโดนจัดเลยครับ ว่าแล้วอุ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ มาดูวน ครับหลังจากกัดอยู่นี่ผมย่ำประมาณสิบนาทีอยู่ครับยุงหลายแห่ง ส่วนยุงขนาดมีตัวยุงมันหมดครับโอ้ไปแล้วครับบ่ไหวบ่ไหวใหญ่ไม้ครับยุงหลายแห่งแล้วเป็นไข้เลือดออกนะให้นอนหลาเอาไปข้างนอกจะโดนๆนะครับ ยุงกัด
ไม่ครับอ้ายตรงให้ใบครับอ้ายปลาชิบะแดง
หัวไงจะบอกไปตีมันก่อนริมๆนี่ตีเดียว
ทีที่อ้าย
หัวไงนี่
นี่คือหัวอ้าย
ร้อนไป
ไปล่ะ
น้องหลวงยังทั้งห่วงอยู่
อาการหนักอ่ะ
ขี้ไก่มาตีขี้ไก่มาตีไบโอนะ ไอ้ใครตีตีเสืออย่างเนี้ย ดวงไหม
ว่าแล้วผมกินข้าวไม้นี่นะ
กินยากเนี่ย อุ้ยฟอร์ดฟอร์ด ไผ่ไหม โอ้โหไม่สนไปไกลเลย สุดฝั่งกักแกเธอ
แม่นแม่นหยังวะ
มัดเร็วเท้
ว่าคือส่งได้ได้สายแดนไปหรอ
คือบ่อยู่ว่ะ เอ๊ะผ่านแล้วอีดำเธอ
ไอ้ เงียบหมด
คือกัดบ่ มาตามบอดอีกแล้วกัดเลย
อืมตาบอด
อยู่ไก่กันตียามวันป้าจะถือกันไหมโอ้ยหยังมายืนยังยืนสิ โอ้เงินได้ ที่เขาขอมากินซัดมันกลางน้องเลยล่ะ
เสียเลยครับน้อ นี้เหรอ เบ็ดก็ว่าตกเลย ง่ายแค่
ผ้าของวะ ผ้าของ ขอผู้บกัสสัน
มีบอกว่าคัดเหรออ่ะ
โอ้ดูด
นี่อย่างเนาะ
ปลาจอน โหดโหดไข่เลย นี่เลย
ท้องซ้าย
เบ็ดบ่ค่อยเปิด เบ็ดบ่ค่อยเปิดเว้ย
ยังแข็ง
เมียนยามมันแข็งไหล เดี๋ยวแต่จังหวะมันคือกัน
แต่หันทางนี่หายแล้ว
โอ้แปลนเบิด โอ้ไล่เลยไม่เดียว โอ้ตกปลา โอ้ หน่อยจ้า อืม อืม ไหลมาเลย
นี่กักสองดอกจะได้
บ่บ่าว่าพอละตัว
หรอ อี
ตัวบ่ใหญ่ นี่
หาย
ไล่หัวหน้าเนี่ยบ่หัน
ก็ จะเชื่อบ่
ว่า
ถ้าเหมือนที่เพื่อนบดมือตอนนี้เป็นแดงอ่ะ
หา
เป็นแดงหรือขอโต๊ะสองดาวนี่
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเตรียมเดียวกับปลาขอกแล้วก็วันรุดแล้วก็กัดดีครับตัวน้อยๆจับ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 มันบ่ค่อยมาครับนี่นี่ส่วนมากกับส่วนเมื่อที่นี่ส่วนมากจากมาแห้งนี่ส่วนเมื่ออยู่สั่นครับออกไม้หาปลาหยาครับส่วนบ่ค่อยได้ออกคนสีดหลายนะครับคิดว่าผมบ่ค่อยออกไม้เตรียมหนึ่งหลอดแถวนี่ถือว่าสุดยอดนะครับแถวนี้ จะได้ก็ฝากติดตามด้วยครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ